สวัสดีวัยรุ่น ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมจารอู๋วุ่นวายมากๆนะครับกะว่าจะทำคลิปทุกสัปดาห์เพื่อจะโด่งดังเหมือนช่องอื่นๆเขาบ้างแน่แค่หาช่วงเวลาอัดพอดแคสต์ยังยากเลยนะครับโอ้โหไม่คิดว่าความเป็นอาจารย์มันจะวุ่นวายถึงเพียงนี้ <laughs> เทียบกับค่าตอบแทนอันน้อยนิดนะ <laughs> คืองี้ก่อนหน้าที่ผมจะวุ่นๆเนี่ยผมได้ไปฟังคลิปหนึ่งของนายอาร์มอ่าพวกเราน่าจะรู้จักกันดีนะนายอาร์มอ่ะคือมีคลิปหนึ่งเขาเล่าถึงเรื่องทุนรัฐบาลเออคนที่ไม่มีทุนเรียนหนังสือแต่ว่ามีความสามารถก็สอบแข่งขันชิงทุนกันไปเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีแบบเซ็นสัญญงเซ็นสัญญาเรียนเสร็จก็ต้องกลับมาใช้ทุนโดยการเป็นบุคลากรของรัฐบาลเป็นอาจารย์อะไรแบบนี้นะครับนายอาร์มเขาก็พูดข้อดีข้อเสียเนาะเราก็ลองไปฟังแล้วก็คิดเอาเองว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่จะไปขอทุนแบบต้องใช้คืนนะเนาะผมไม่ตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับช่วงจังหวะชีวิตของเราการวางแผนเส้นทางของตัวเองเนี่ยมันเป็นของใครของมันเนาะเราต้องตัดสินใจเองนะครับแต่แค่เราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราเซ็นสัญญาผูกมัดอะไรบางอย่างกับเราไปเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าในอนาคตของเราจะต้องทำตามสัญญานั้นเนาะเราก็ต้องคิดเยอะหน่อยนะครับศึกษาหน่อยอ่านหน่อยไม่ใช่ว่าใครเอาอะไรมาให้เราเซ็นเราทำสัญญาไปมั่วๆซั่วๆอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะจะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับเราต้องอ่านแล้วก็ตัดสินใจก่อนเนาะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับมันไม่ใช่เรื่องทุนเนาะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องทุนนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องทุนหรอกผมเนี่ยเป็นนักเรียนไทยล้วนนะครับทุนพ่อแม่ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ได้เก่งผมสอบแข่งขันไม่ไหวอ่ะเออมันเครียดด้วยอ่ะแล้วก็แบบคนเก่งๆก็มีเยอะกว่าผมเยอะอ่ะสิ่งที่ผมอยากพูดถึงมากกว่าก็คือเรื่องการศึกษานะครับการเรียนการเรียนเนาะช่องจารอู๋เป็นช่องการศึกษานะครับเราก็ต้องพูดถึงเรื่องการศึกษาใช่ไหมอ่าพอผมฟังคลิปนายอาร์มเนี่ยผมก็นึกถึงว่าเฮ้ยเราเคยคิดกันไหมวะการศึกษาหรือว่าการเรียนเนี่ยเราสอบชิงทุนเราพยายามทำเกรดดีๆเราพยายามตั้งใจเรียนไปกวดวิชงวิชาอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ จริงเหรอเออ เคยคิดกันหรือเปล่าหรือว่าเราแค่เรียนตามสภาพสังคมเฉยๆก็สังคมบอกให้เราเรียนเราก็เรียนไปเราเป็นอย่างนั้นไหมก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้เราถามตัวเองก่อนนะว่าถ้าเราเรียนโดยมีจุดมุ่งหมายว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับไอ้คำนี้มันค่อนข้างล่อแหลมนะเพราะว่าคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเว้ย <laughs> มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าประสบความสำเร็จของเราเนี่ยมันหมายถึงอะไรสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับสำหรับจารอู๋เนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยคือเราบรรลุเป้าหมายในระยะยาวได้อย่างเช่นว่าอ่ะคนมีตั้งเป้าหมายไว้ว่ามีเงินร้อยล้านมีครอบครัวที่ดีมีเงินพอใช้ ไม่ต้องทำมาหากินแต่ว่ามีกินเอออะไรพวกนี้นะครับเราสามารถตั้งเป้าหมายเหล่านี้เป็นเป้าหมายระยะยาวได้นะจะเป็นจริงหรือไม่จริงหรือว่ามันไกลเหลือเกินหรือว่ามองแทบมองไม่เห็นทางเลยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับแต่เราตั้งไว้เราต้องตั้งไว้เนาะเมื่อเราไปถึงแล้วอ่ะเราจึงจะเรียกได้ว่าเราประสบความสำเร็จอ่านิยามของคำว่าประสบความสำเร็จของผมเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะเพราะงั้นมันสำคัญมากนะครับ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายระยะยาวก่อนเนาะจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนมันจะคลุมเครือบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าต้องมีเป้าหมายตั้งไปก่อนเออตั้งไปก่อนถ้าดำเนินไปสักระยะแล้วรู้สึกว่าเป้าหมายมันไม่ใช่ก็เปลี่ยนค่อยเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหมเออถ้าเรารู้สึกว่าทางที่เรากำลังมุ่งไปมันไม่ใช่อ่ะมันก็เปลี่ยนทางแค่นั้นเอง ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเป้าหมายใหม่ของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราฝึกสิ่งที่เราเรียนมาบ้างหรือเปล่า ถ้ามันไม่สอดคล้องเลยสักนิดเดียวถ้าเราไม่เห็นเลยถึงความสอดคล้องเนี่ย เราก็ต้องใช้เวลามากขึ้นหน่อยนะครับถูกปะ ก็ พอตั้งเป้าหมายใหม่มันไม่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายเดิมอ่ะมันก็ต้องฝึกใหม่ทั้งหมดอ่ะใช่ไหมล่ะเออ แต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายใหม่ที่เราตั้งเนี่ยมันสอดคล้องกันบ้างเราก็ใช้เวลาไปถึงเป้าหมายใหม่ของเราลดลงใช่ไหมครับส่วนคนที่เป้าหมายชัดเจนเราก็มุ่งไปครับคราวนี้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยออกแบบวิธีการไปถึงได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเองเนาะ อ่าเราเข้าใจคำว่าประสบความสำเร็จแล้วนะถ้าเกิดว่าจะเชื่อมโยงตามชื่อคลิปเลยเนี่ยเรียนแล้วจะประสบความสำเร็จไหมผมมีให้สามคำตอบนะครับคำตอบแรกคือประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าเกิดว่าเป้าหมายระยะยาวเราคือการหาความรู้การเพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถตัวเองอันนี้สำเร็จแน่นอนถูกไหมครับเป้าหมายมันอยู่ที่ตัวเราเองเรียนแล้วเราก็ต้องได้ความรู้ใช่ไหมได้ฝึกในสิ่งที่เราอยากฝึกใช่ไหมพอเรียนเสร็จปั๊บเราก็มีความสามารถมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเราก็ประสบความสำเร็จทันทีถ้าเป้าหมายเราคือการเพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถตัวเองนะส่วนใครที่ไปเรียนแล้วไม่ได้ความรู้เนี่ยหรือว่าไม่ได้เก่งขึ้นกว่าเดิมเลยเนี่ยนะผมเรียกว่าเราแค่เข้าเรียนเราแค่ไปโรงเรียนเราแค่จ่ายค่าเล่าเรียนแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เรียนนะครับไม่ได้ฝึกฝนมันจริงๆเราไม่ได้อยากรู้อะเราแค่ไปตามกระแสนิยมเฉยๆมันก็จะน่าเศร้าๆหน่อยเนาะแต่การไปสถาบันศึกษาหรือว่าโรงเรียนมหาลัยอะไรต่างๆเนี่ยอย่างน้อยๆมันสอนวิชาชีวิตระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งนะส่วนคนที่ประสบปัญหาระหว่างเรียนจริงๆเนี่ยทำให้เรียนติดๆขัดๆต้องขาดบ้างติดนู่นติดนี่เนี่ยเราก็แค่ชะลอความสำเร็จไปนิดหน่อยใช่ไหม ไม่มีอะไรเสียหายก็มันเจออุปสรรคขวากหนามอะแล้วเราเนี่ยแข็งแกร่งไม่พอที่จะฝ่าฟันมันไปพร้อมกับการเรียนการศึกษานะเราก็ชะลอลงหน่อยช้าลงหน่อยถึงแม้ว่าจะช้าแต่ก็สำเร็จเหมือนกันใช่ไหมครับแต่พอสำเร็จแล้วปั๊บความสำคัญมันคือจังหวะที่เราสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันยังไงต่ออะชีวิตเรามันไม่ได้จบแค่การเรียนการศึกษาใช่ไหมเราก็ต้องตั้งเป้าหมายใหม่อยู่ดีใช่ไหมครับ ชีวิตเราก็ต้องดำเนินไปข้างหน้าเออ เราจะตั้งเป้าหมายยังไงเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนใช่ไหมครับพอเราตั้งเป้าหมายใหม่ได้ปั๊บเราก็ทำกระบวนการเดิมเลยคือว่าเราก็ออกแบบวิธีการไปถึงใช่ไหมแล้วก็ทำมันเข้าไปทีละน้อยทีละน้อย จนไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในระยะยาวเนาะ คำว่าระยะยาวเนี่ยยาวแค่ไหนก็แล้วแต่คนเนาะ <laughs> ส่วนคำตอบที่สองเรียนแล้วจะประสบความสำเร็จไหม คำตอบที่สองคือไม่แน่ว่ะไม่แน่เลยจริงๆเช่นว่าถ้าเป้าหมายเราคือ เราจะเป็นสถาปนิกโด่งดังระดับโลก แล้วเรามาเรียนคณะสถาปัตย์เนี่ยมันก็ไม่ชัวร์ใช่ไหมแต่ว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันคือระยะยาวแบบยาวมากๆยาวกว่าการแค่เรียนจบการศึกษาใช่ไหมฉะนั้นการศึกษาเลยเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆเออการเรียนเนี่ยไม่ใช่จุดมุ่งหมายเนาะเรียนจบไม่ได้เป็นตัววัดความสำเร็จแล้วใช่ปะ ตัววัดความสำเร็จคือว่าเราเนี่ยสามารถสร้างผลงานสถาปัตยกรรมที่ดีได้หรือเปล่าสร้างได้น่าสนใจหรือเปล่าพอสร้างปุ๊บทำจนเป็นที่รู้จักอย่างเป็นสากลหรือเปล่าใช่ไหม เออคือนั่นหมายความว่าการเรียนการศึกษาอาจจะไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็ได้ ถ้าเป้าหมายเราคือ โด่งดังเป็นสถาปนิกระดับโลกนะคือเวลาเป้าหมายไกลๆยาวๆเราทำอะไรนานๆเนี่ยมันก็จะมีผิดพลาดกันบ้างใช่ปะมีหลงทางมีช่วงลอยช่วงหลุดกันบ้างเพราะงั้นเป้าหมายในระยะยาวเนี่ยมันเลยสำเร็จยากกว่าเป้าหมายในระยะสั้นนะครับมันก็จะมีเทคนิคแบบว่าถ้ามีเป้าหมายระยะยาวให้เราตั้งเป้าหมายระยะกลางแล้วก็ตั้งเป้าหมายระยะสั้นโดยที่ถ้าสำเร็จเป้าหมายระยะสั้นก็จะไปสำเร็จเป้าหมายในระยะกลางต่อไปอะไรแบบนี้มันก็มีเทคนิคของมันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนออกแบบวิธีการเดินทางไปถึงเป้าหมายวิธีการสำเร็จของแต่ละคนนะเนาะซึ่งมันเป็นที่มาของคำตอบที่สามเว้ยเรียนแล้วจะประสบความสำเร็จไหมคำตอบที่สามคือไม่สำเร็จแน่ๆเพราะว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับการเรียนเลยเออ อันนี้คือเจ็บปวดสุดๆผมมาเข้าใจนักศึกษานะครับบางคนถูกบังคับมาเรียนหรือบางคนแบบต้องมาทำกิจการต่อจากผู้ปกครองซึ่งมันก็ดีถ้าเราชอบใช่ไหมพ่อแม่เราปั้นกิจการมารอเราไว้แล้วเราแค่มาทำต่อมันก็จะได้เปรียบคนอื่นแต่ถ้าเราไม่ชอบไม่โอเคมันก็จะทุกข์ทรมานนะครับเพราะงั้นข้อจำกัดของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะเนาะถ้าเกิดว่าครอบครัวของเรามีกิจการอยู่แล้วเขาประสงค์ให้เราไปสืบทอดต่อเนี่ยเราทำยังไงให้ความต้องการของเราไปเทียบเคียงกับความต้องการของพ่อแม่เราของครอบครัวเราให้ได้มันจะได้วินวินทั้งคู่เนาะกิจการนี้มันเลี้ยงตัวเรามาเลี้ยงครอบครัวของเรามา แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำต่อแล้วใครจะทำวะ <laughs> ใช่ปะมันก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ condition ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นคำตอบสามคำตอบเนาะที่ผมลองคิดเล่นๆดูคือถ้าจะให้พูดง่ายๆเนี่ยจะได้ทุนไปเรียนต่อเรียนที่ไทยหรือว่าไม่เรียนแล้วออกไปทำงานเลยเนี่ยคนไหนจะมีชีวิตดีหรือไม่ดีเนี่ยมันบอกไม่ได้นะครับมันอยู่ที่เป้าหมายของแต่ละคนใช่ไหมแล้วก็วิธีการไปถึงเป้าหมายนั้นๆแต่ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่าการศึกษาเนี่ยมันทำให้คนมีโอกาสมากขึ้นอย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราเป็นวัยรุ่นที่แบบไม่เคยฝึกอะไรอย่างจริงจังมาก่อนไม่ได้มีทักษะไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมายนักอ่ะก็คือมีความสามารถพื้นฐานอ่านออกเขียนได้อะไรประมาณนี้การเข้าสู่ระบบการศึกษาเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้มีทักษะติดตัวแน่นอนใช่ไหมด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยที่เราเข้าคณะนี้สาขานี้ไปอ่ะมันก็ต้องฝึกฝนเรื่องนั้นๆน่ะใช่ปะถ้าเราเรียนคณะสถาปัตย์เราก็มีความรู้มีทักษะด้านสถาปัตยกรรมบ้างแหละใช่ไหมเรียนมากฝึกมากก็ได้มากเรียนน้อยฝึกน้อยก็ได้น้อยนะครับแต่ก็ได้นะได้มากกว่าที่เราไม่ได้เรียนอะไรเลยใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเป้าหมายเรายังไม่ชัดเจนนะแต่เหมือนกับว่าการเรียนเนี่ยมันทำให้เรามีของในตัว เออเหมือนเราเล่นเกมมาเราฟาร์มของมาแล้วประมาณนึงอ่ะพอเราจะออกไปต่อสู้กับโลกการทำงานเนี่ยเราก็มีโอกาสมีโอกาสนะมีโอกาสหาเลี้ยงชีพได้ในทางที่เราเรียนมาใช่ไหมครับส่วนจะไปถึงจุดไหนเนี่ยก็ว่ากันเราทรหดแค่ไหนอ่ะก็ต้องดูอีกทีในระยะยาวเนาะมันก็เหมือนกันนะครับว่าถ้าไม่ได้เรียนในระบบการศึกษาจะประสบความสำเร็จไหมผมก็ตอบไม่ได้เช่นกันนะครับคือถ้าไม่เรียนมาในมหาวิทยาลัยอ่ะเราสามารถเรียนได้ด้วยตัวเองใช่ไหมแน่นอนแหละว่ามันยากกว่านะครับการเรียนด้วยตัวเองเนี่ยมันยากกว่าแน่ๆตัวกระตุ้นมันน้อยแล้วก็วิธีการวัดผลมันก็ทำได้ยากอ่ะเออเราไม่ได้เชี่ยวชาญในการสอนตัวเองอ่ะเข้าใจไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับมันก็มีคนทำมาแล้วเนาะ เออจะเล่าอีกเรื่องนึงคือนอกจากผมไปดูคลิปช่องในอาร์มแล้วเนี่ยผมไปเจอช่องนึงคือชื่อช่องว่า I am Joe Jitnarin เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description เนาะเขาเป็นนักการตลาดนะครับเขาได้อธิบายว่าทำไมสุกี้ตี๋น้อยถึงอายุน้อยแต่ว่าทำธุรกิจแล้วสำเร็จร่ำรวยได้เขาสรุปง่ายๆเลยนะว่าเจ้าของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขามีสามอย่างที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มียากมากที่จะมีอย่างแรกคือกุนซือเว้ยมีที่ปรึกษาที่ดีก็คือพ่อของเขาพ่อของเขาก็ทำธุรกิจอาหารมาก่อนอยู่แล้วเนาะรู้อยู่แล้วว่าจุดไหนสำคัญจุดไหนทำให้เกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่สองคือเขามีทุนเขามีทุนให้ทำคือจะทำธุรกิจแต่มันก็ต้องมีทุนนะครับทุนน้อยก็ทำได้เล็กแต่ก็เจ็บเล็กเหมือนกันเนาะทุนทุนใหญ่ก็ทำได้ใหญ่แต่ก็เจ็บใหญ่ได้เช่นเดียวกันเพราะงั้นเรามีทุนปุ๊บเราก็ต้องมีกุนซือซะหน่อยไม่งั้นนะเราลงไปปุ๊บลงไปสุดตัวเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่ปรึกษาที่ดีเราไม่เคยรู้ว่าทำธุรกิจยังไงเนี่ยมันก็มีโอกาสเจ๊งสูงใช่ไหมครับเออส่วนองค์ประกอบสุดท้ายก็คือ connection เออถ้าเราอยากทำธุรกิจใหญ่ประสบความสำเร็จเร็วขายได้ดีเนี่ยเรา จะเข้าถึงทรัพยากรที่เราไม่มีได้อย่างไรใช่ไหมเราก็ต้องมี connection นะครับเพื่อหาสิ่งที่เราไม่มีมาเติมให้กับธุรกิจเราอย่างเช่นว่าเราจะเปิดสุกี้ตี๋น้อยสุกี้ตี๋ใหญ่อะเราไม่รู้เลยว่าจะซื้อหมูที่ไหนราคาถูกและได้คุณภาพผักซื้อที่ไหนถ้วยชามซื้อที่ไหนหรือว่าจะทำเลที่ดีเนี่ยจะจะหาจากไหนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สักอย่างเงี้ยเราไม่มี connection เลยอ่ะเราก็เข้าถึงทรัพยากรเหล่านั้นไม่ได้ใช่ไหมครับเออแล้วมันยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับอันนี้คือในมุมผมอันนี้ผมพูดเองเนาะถึงแม้ว่าเราจะมีสามอย่างนี้แล้วนะมีกุนซือแล้วมีทุนแล้วมี connection แล้วเราจะไม่เรียนแล้วจะประสบความสำเร็จไหมเนี่ยผมถือว่าเรามีโอกาสสูงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะสำเร็จเนาะถึงแม้ว่าเราจะมีทั้งสามอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าคนที่ทำธุรกิจหรือว่าตัวเราที่เป็นคนก่อตั้งธุรกิจเนี่ยไม่มีความสามารถธุรกิจมันก็เจ๊งอยู่ดีใช่ไหมครับสุดท้ายก็คือข้อสี่เนาะความสามารถของตัวเราส่วนคนที่ไม่มีทั้งกุนซือไม่มีทุนไม่มี connection ไม่มีแรงนั้นน่ะ <laughs> ตัวเปล่าๆพ่อแม่เลี้ยงมาได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำธุรกิจเราเน้นใหญ่โตเนี่ยโอ้โหยากมากเนาะแค่ทุนก็ไม่มีแล้วใช่ปะแทบจะไปไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นการเรียนหนังสือหรือว่าการศึกษาเนี่ยมันเลยไปเน้นในข้อที่สี่คือการพัฒนาความรู้หรือว่าพัฒนาความสามารถของตัวเองของผู้เรียนอาจารย์เนี่ยก็มีหน้าที่เหล่านั้นนะหน้าที่พัฒนาให้นักศึกษามีความสามารถมากขึ้นสามารถไปแข่งขันได้ในระดับการทำงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เอาจริงเนาะเรื่องเรียนมันก็ต้องมีทุนแหละนะครับผมเคยได้ยินอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะว่าคนจะมาเรียนได้อะต้องมีสามอย่างสามอย่างเหมือนกันอย่างแรกคือมีมีเงินเพียงพออย่างที่สองคือมีสุขภาพที่ดีอย่างที่สามคือมีเวลาให้กับการเรียนถ้าไม่มีครบสามอย่างเนี้ยก็ให้ไปทำตัวเองให้พร้อมก่อนแล้วค่อยมาเรียนถึงจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดเนาะ <laughs> ผมฟังแล้วก็เออก็จริงของเขานะแต่การเรียนนะก็ถือว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใช่ไหมเพราะมันลงทุนกับตัวเองอะเนาะมันไม่ต้องหาลูกค้ามันไม่ต้องคิดกำไรขาดทุนมันไม่ต้องแข่งกับคนอื่นด้วยซ้ำมันไม่ต้องแข่งกับตลาดเราแข่งอย่างเดียวเลยคือแข่งกับตัวเองในเมื่อวานนี้เราเก่งขึ้นสักนิดนึงหรือเปล่าจากเมื่อวานนี้อะไรแบบนี้สุดท้ายก็กลับมาที่เดิมนะครับก็ก็เรียนนะครับเรียนไป <laughs> ผมเข้าใจว่าวัยรุ่นหลายคนเนี่ยเราอาจจะยังมีเป้าหมายไม่ชัดเจนมากผมขอให้เราเรียนไปก่อนเรียนไปตั้งใจใส่ให้สุดอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็มีของดีติดตัวถ้าวันหนึ่งเราเจอเป้าหมายแล้วเป้าหมายเราสอดคล้องกับคณะที่เราเลือกเนี่ยมันจะยิ่งดีกันไปใหญ่ถูกปะใส่ไปเลยอย่ายั้งนะครับการเรียนเนี่ยใส่ไปเลยอย่ายั้งแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเป้าหมายเราไม่ใช่กับสิ่งที่เราเรียนเนี่ยเราต้องลองคิดดูว่าสิ่งที่เราเรียนมาอย่างน้อยๆเรามีอะไรติดตัวไป อ่าอย่าไปรอให้เราเจอเป้าหมายแล้วค่อยไปเรียนนะครับบางทีมันก็สายไปเนาะถ้าไม่มีอะไรติดตัวมันเลยเนี่ยมันก็ต่อยอดยากมากๆเหมือนกับว่า เราไม่เคยทำอ่ะเราไม่เคยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราอยากจะไปอยากจะเป็นเราจะชอบมันจริงๆอย่างเงี้ยสุดท้ายคือทำนะครับทำอย่างเดียว เราเนี่ยออกแบบเส้นทางของเราได้นะครับออกแบบการไปถึงเป้าหมายของเราได้เสมอเนาะด้วยข้อจำกัดของเราที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นที่เรารู้อ่ะอันไหนที่มันหนักถ้าแรงเราไม่ถึงเราก็เข็นมันไปช้าๆเนาะอันไหนที่เรารู้ว่าเราผิดทางเราแค่หยุดแล้วก็เริ่มใหม่แต่ผมเชื่ออย่างที่สุดเลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเรียนคณะไหนก็ตามนะถ้าเราพยายามหรือว่าตั้งใจเรียนสุดๆเนี่ยมันเพิ่มขีดจำกัดเพิ่มความสามารถของตัวเราเองเสมอมันอาจจะไม่ใช่ความรู้ไม่ใช่ทักษะโดยตรงอ่ะอย่างน้อยอ่ะเราได้ฝึกความคิดกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้เนาะบาดแผลเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งเว้ย <laughs> วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมีอะไรก็พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เนาะขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับทุกครั้งที่มีคนคอมเมนต์เนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าผมใกล้เป้าหมายของผมไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณมากๆครับวันนี้แค่นี้แหละสวัสดี